สวัสดีครับทุกท่าน พบกับช่องตะวันนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 25 ของงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 ซึ่งจะเป็นเลขดับบน เลขดับล่างนะครับ ดับแต้มบน จากหลายๆสำนักด้วยกัน สำหรับหน้าแรกนะครับ เป็นเลขดับบนทุกหลัก เลขดับ3ตัวบนของแอดสมุดบันทึกนะครับ งวดที่ผ่านมาให้1ดับบนออก309 สามารถดับบนผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังประมาณ2ปีนะครับ ดับบนหลุดไป5งวด ส่วนที่เหลือก็สามารถดับบนผ่านสำหรับวันนี้แอดสมุดบันทึกให้4ให้4ดับบนทุกหลักนะครับ ให้ดับทั้งที่หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับหลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกันอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะเอารางวัลที่5ครั้งที่100นะครับ เอาหลักหน่วยมาเป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับ ถ้าดูในงวดที่ผ่านมาให้1ดับบนสามารถดับผ่านนะครับสำหรับงวดนี้นะครับให้7ให้7ดับบนทุกหลัก 7ก็มาจากรางวัลที่5ครั้งที่100นะครับ งวดที่ผ่านมาออก710 177 7จึงเป็นเลขดับบนทุกหลักต่อไปมาดูเลขดับบนทุกหลักกันนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับบนของแอดเอกเลขคำนวณ จริงๆแอดท่านนี้ให้มาตั้งแต่เริ่มงวดแล้วนะครับ แอดเพิ่งนำมาลงให้ในช่วงท้าย งวดที่ผ่านมาให้4ดับบน สามารถดับผ่านได้ทั้ง3หลักนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ ดับบนผ่านมาแล้วทั้งหมด10งวดติดด้วยกัน ดับผ่านมาแล้ว10งวดติด แต่ถ้าดูตามใบดับอยู่34งวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดเอกเลขคำนวณ ให้7ให้7ดับบนทุกหลักนะครับ ต่อไปเป็นเลขดับหลัก10หน่วยบนนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามาใน2ตัวบน ของแอดเอกเลขคำนวณ งวดที่ผ่านมาให้3ดับที่หลัก10หน่วยบน 3มาอยู่หลักร้อย สลักออก09สามารถดับหลัก10หน่วยบนผ่านนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง26งวดที่ผ่านมา ดับหลัก10หน่วยบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้25งวด สำหรับวันนี้แอดเอกเลขคำนวณ ให้5ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปมาดูดับแต้มบนกันนะครับ ดับแต้ม3ตัวบน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของ Thai lotto destiny นะครับ งวดที่ผ่านมา ออกเท่ากับแต้ม2ก็สามารถดับผ่านนะครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาให้5ดับแต้มบนดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังทั้งใบนะครับ ดับแต้มบนผ่านได้ทุกงวด สำหรับวันนี้ Thai lotto destiny ให้แต้ม5ให้แต้ม5ดับแต้มบนนะครับดับแต้ม3ตัวบน ก็ฝาก FC นะครับถ้าอยากให้ กำลังใจช่องและ สนับสนุนช่องนะครับ FC สามารถคลิกคำว่าสมัคร หรือคลิกคำว่าขอบคุณด้านล่างคลิปนะครับ ถ้าชอบทั้งสองอย่างก็สามารถเลือกได้ทั้งสองอย่างนะครับ หรือจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ถ้าคลิกแล้วจะได้รูปตามภาพเลยนะครับ ด้านซ้ายมือถ้าเราคลิกคำว่าสมัคร ด้านขวามือถ้าเราคลิกคำว่าขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณ FC ไว้ล่วงหน้านะครับที่ ต้องการให้กำลังใจช่องคลิกให้ช่องนะครับ หลังจากนั้นมาดูดับแต้มบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะให้ดับแต้มบนมา2ตัวด้วยกัน เป็นของ Thai lotto destiny เหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แต้ม6แต้ม7ดับแต้มบน ออกเท่ากับแต้ม2สามารถดับแต้มบนผ่านนะครับ แต่ถ้าดูตามสถิติ ข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับแต้มบนผ่านได้ทุกงวด ยังไม่หลุดนะครับ สำหรับวันนี้ Thai lotto destiny ให้แต้ม7แต้ม8ดับแต้มบนเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็เป็นดับแต้มบนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้จะให้ดับแต้มบนมา1ตัว เป็นของ Thai lotto destiny เหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมาให้แต้ม7ดับแต้มบน ออกเท่ากับแต้ม2ดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง สามารถดับแต้มบนผ่านได้ทุกงวด ยังไม่หลุดนะครับ แอดก็พยายามเช็คดูแล้วนะครับยังไม่หลุด สำหรับวันนี้ Thai lotto destiny ให้แต้ม9ให้แต้ม9ดับแต้มบนนะครับดับแต้ม3ตัวบน ต่อไปมาดูเลขดับบนตามหลักกันนะครับ เลขดับหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดโจนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้5 2 3ดับบนตามหลักนะครับ เรียงจากร้อยไป10และไปหาหน่วย สามารถดับผ่าน แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง มีดับหลุด2ถึง3งวดนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลุดไป3งวด ส่วนหลักหน่วยหลุดไป2งวด สำหรับวันนี้แอดโจ ให้3 4 9ดับบนตามหลักนะครับ3หลักร้อย4หลักสิบ9หลักหน่วยบนนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนตามหลักกันแล้ว ก็มาดูเลขดับบนตามหลักเหมือนเดิมนะครับ หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดเม งวดที่ผ่านมา ให้631ดับบนตามหลัก สามารถดับผ่านได้ทั้ง3หลักนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เลขดับหลักร้อยบนดับผ่านได้ทุกงวด ส่วนเลขดับหลักสิบบน เลขดับหลักหน่วยบน ดับหลุดไปอย่างละ1งวด สำหรับวันนี้แอดเมย์ ให้515ให้515ดับบนตามหลักนะครับ5หลักร้อย1หลักสิบ5หลักหน่วยบนนะครับ ต่อไปมาดูเลขดับล่างตามหลักกัน เลขดับหลักสิบล่างและหลักหน่วยล่างของแอดเมย์ งวดที่ผ่านมาให้8ดับ10ล่างดับหลุดไปนะครับ ส่วนให้1ดับหลักหน่วยล่างดับผ่าน ออก87แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง มีดับหลุด1 ถึง 2งวดนะครับ เลขดับหลัก10ล่างหลุดไป2งวด ส่วนเลขดับหลักหน่วยล่างหลุดไป1งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดเมย์ ให้1ดับ10ล่าง และให้9ดับหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง EP ที่ 25 มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน คลิปต่อไปแอดจะอัพเลขเด่นให้นะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่าน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ